เพราะเธอคือกำลังใจ ที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ได้รับความรู้สึกดี จากคนที่ฉันรักมากมาย คนนั้นคือเธอ ผู้เดียวรักเกินบรรยาย อยากบอกเธอมีความหมาย กับหัวใจของฉันเรื่อยมา เธอนั้นเข้ามาเติมเต็ม ให้ชีวิตของฉันมีค่า ไม่มีสิ่งใดพลัดพราก ให้เรานั้นจากกันไปไหน จะขออยู่คู่กับเธอ ตรงนี้ตลอดไป ขอสู้เคียงบ่าเคียงไหล ก้าวเดินไป ด้วยกันตลอดเวลา สองเราร่วมฝ่าฟัน คืนวัน พร้อมกันไป จะก้าวไปสู่จุดหมาย ที่หัวใจเราปรารถนา จะร่วมกันสร้างสิ่งดี ให้ชีวิต มีคุณค่า จะใช้ทุกๆเวลา อยู่ด้วยกัน ทุกวันคืน ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน ก็ขอไป อยู่ใกล้ เธอ จะดูแลเธอเสมอ จะรักเธอ ตลอดเวลา จะไม่จากกันไปไหน จะอยู่กับเธอเรื่อยไปจนกว่า หมดลมหายใจสิ้นวายชีวา ตราบชั่วฟ้า ดินมาลาย ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน ก็ขอไป อยู่ใกล้ เธอ จะดูแลเธอเสมอ จะรักเธอตลอดเวลา จะไม่จากกันไปไหน จะอยู่กับเธอเรื่อยไปจนกว่า หมดลมหายใจสิ้นวายชีวา ตราบชั่วฟ้า ดินมาลาย หมดลมหายใจสิ้นวายชีวา ตราบชั่วฟ้า ดินมาลาย